เพื่อนผมจะพามาชม ไร่แตงโมข้างๆกับ ที่ที่ผมปลูก ผสมผสานเนาะ อันนี้เขาจะปลูกแบบเชิงเดี่ยวเนี่ยเขาก็ เนี่ยลงลงทุน เขาหมดหกสิบไร่นะเขาเขาปลูกทิ้งเนี่ยหกสิบไร่นะครับเห็นแตงโมไหมเนี่ย แตงโมเต็มเลยเพื่อนเนี่ย เนี่ย เนี่ย เนี่ยหกสิบไร่เนี่ยเขากำไรรอบหนึ่งเขาทำปีละครั้งนะ รอบหนึ่งเนี่ยเขาจะเอ่อ ได้ รอบรอบหนึ่งเขาได้ประมาณ เอ่อหกหกถึงเจ็ดแสนบาทนะนะครับ เนี่ย เพื่อน คือ มีทั่วเลยแตงโมเขานะครับ เนี่ย เนี่ยเป็นแตงโมจินตลานะ จะบอกว่าเอ่อ ของเขาเนี่ย พ่นยา ทุกเอ่อ ทุกวันเลยนะ เนี่ยถ้าผมผมก็ต้องมีไม้ป่าคอยล้อมไว้ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยไม้ป่าล้อมล้อมไว้ทั่วเลยเดี๋ยวผมต้องต้องปลูกเสริมเพิ่มต้องรอต้นไม้แต่แต่ว่าตอนนี้มันก็ยังมีมันยังมีหลงเข้าไปบ้างแหละเพราะว่า เออ เขาฉีดทุกๆทุกๆวันนะเนาะ แล้วก็ ผมเข้าใจนะว่าเขาต้องฉีดไม่ฉีดไม่ได้เพื่อนตั้งหกสิบไร่เพื่อนดูดิ เนี่ยหกสิบไร่นะทั่วเลยนะเนี่ย ทั่วเลยหกสิบไร่นะครับ การทำเกษตรอ่ะมันลงทุนไปเยอะเพื่อน ลงทุนเยอะมากๆอย่างเงี้ย นะครับ ก็ ก็ต้องใช้เราไม่ใช้ไม่ใช้ก็ไม่ใช้ก็ขาดทุนเพื่อน ผมเข้าใจหมดแหละ แล้วเราก็ไม่บูลลี่กันถ้าเขาไม่สร้างขนาดเนี้ยแล้ว มันจะไปหล่อเลี้ยงคนในประเทศได้ยังไงอ่ะมันก็ไม่ทำไม่พอกินอยู่แล้วอ่ะเนาะ นะครับยกเว้นคนมาทำผสมผสานเยอะมากขึ้นขึ้นทุกทุกที่เลยอ่ะทุกหมู่ทุกบ้านเลย ซึ่งมันก็เป็นเรื่องยากเนาะมันเป็นเรื่องยากจริงๆนะครับ เนาะ ก็ สู้ๆกันไปนะครับเพื่อนๆเรากินอยู่อย่างแตงโมแล้วก็ปอกปอกปอกเปลือกให้เยอะนะฮะ นะครับอย่าอย่าเพราะเปลือกเนี่ยมันมันมันมียาแล้วเคยได้ยินข่าวช้างตายไหม เออที่ช้างตายเพราะว่า กินแตงโมเนี่ยมันกินทั้งเปลือกไงช้างมันกินทั้งเปลือกไงแต่เราอะพยายามปอกเปลือกทิ้งนะ กินอาหารอะไรต้องต้องเออเขาเรียก ต้อง ต้องปอกเปลือกทุกอย่างนะเพื่อน นะครับ นะแต่มันก็ดูดซึมแหละแต่ก็โดนน้อยลงเนี่ยเพื่อนเห็นไหมเนี่ยเขาจะปลูกอยู่ในหลุมเนี่ยมันจะมีท่อเนี่ยมันให้ดูเนี่ยมันจะมีท่อเห็นปะ เนี่ยท่อแล้วก็ผ้าคลุมนะครับเพื่อใช้น้ำน้อยแล้วก็มันจะมีรูเนี่ยมันจะมีรูพอมีรูปุ๊บเนี่ย น้ำจะไหลลงไป น้ำจะไหลลงไป น้ำมันก็จะไหลลงไป แตงโมมันก็ มีน้ำอยู่ในผ้าเนี่ยมันก็จะมีน้ำมียาเขาจะปล่อยน้ำมาในระบบเลย ปล่อยยาปล่อยน้ำอะไรต่างๆเนี่ย นะครับยาฆ่าเชื้อราเนี่ยเพื่อนอยู่ในเนี้ย ก็ปล่อยลงไปปุ๋ยก็ปล่อยลงไปนะครับ เนาะเพื่อให้แตงโมมันโตนะฮะ นี่แหละเพื่อนวิธีการก็เป็นแบบนี้แหละแต่เขาต้องพรวนดินก่อนนะอันดับแรกคือพรวนดิน นะครับแล้วก็ไถเนี่ยแตงโมในสี่สิบห้าวันนะ สี่สิบห้าวันก็ได้ผลผลิตละหกสิบวันก็เก็บ นะครับ เนี่ย เนี่ยเพื่อนผมพามาชมเนี่ย สวนเนี่ยสวนข้างๆผมก็จะเป็นไร่มัน เนี่ยพอเก็บแตงโมเสร็จเขาก็ปลูกมันต่อนะครับก็สลับอย่างเงี้ยมีมันมีข้าวโพด นะครับมีแตงโมหมุนเวียนอยู่อย่างเงี้ยครับผม นะ โอเคเพื่อนสวัสดีครับ